ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผม สหรัฐและทีมงานก็เดินทางมาถึงที่จังหวัดอ่างทองนะครับเพื่อที่จะมาติดตามเพื่อนของเราก็คือคุณณรงค์ ผดุงศิลป์หรือ
ผดุงศักดิ์ศรีผดุงศักดิ์ศรี
เป็นที่ ผดุงศักดิ์ศรีนะฮะหรือเป็นที่รู้จักในนามของเฮียสี่ อ่างทองนะครับวันนี้เราอยู่กับเพื่อนๆนะฮะผู้ที่เป็น ที่รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับ เฮียสี่เป็นอย่างดีเราจะมาถามไถ่ถึงว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างเราได้ติดต่อได้ไหมหรือเราได้สอบถามว่า เป็นอยู่อย่างไรนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราทั้งหมดเดี๋ยวจะได้แนะนำว่าใครเป็นใครบ้างนะครับอ่ะท่านแรกฮะ นะฮะเป็นยังไงบ้างฮะวันนี้
สวัสดีค่ะชื่ออภิชาอัธมาพรนะคะ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อหมูค่ะ
ชื่อหมูนะฮะชื่อหมูนี่
ค่ะ
ทันทีที่ เฮียสี่ถูกเชิญตัวไปเนี่ยรู้สึกยังไงตอนนั้นนะ
ก็ตกใจค่ะพอพวกส่งข่าวมาว่าโดนคอมมานโดลงก็เลยถามเพื่อนย้ำคอมมานโดคืออะไร
เขามาโดนเลย
ไม่เพราะว่าไม่คือไม่ได้คิดไปถึงทหารเลยฮะนึกว่าคอมมานโดนี่เพราะระเบิดมันลงกันเยอะก็เข้าใจว่าเป็นระเบิดลงบ้านเฮสี่
อ๋อ อ๋อ
อ่านั่นแหละค่ะ
ก็ตกใจ
ค่ะ
ในวันนั้นคือวันที่13
วันที่ใช่ค่ะเช้าวันที่13
ครับ
คือมีคนโทรส่งข่าวแต่ว่าไม่ได้เปิดไลน์นะเพราะยังทำงานบ้านอะไรอยู่พอดีพี่โฉมกับพี่ไก่เขาโทรมาก็เลยรับสาย
อืม อืม ครับ
ก็เช้าก็เลยรีบไปที่บ้านเฮสี่ก็ไปเจอพี่ไก่เนี่ย
อืมครับอ่ะอีกท่านหนึ่งคุณพี่เจ๊ไก่
ค่ะ เจนิดค่ะพี่นิดค่ะ
พี่นิดพี่นิดเป็นไงวันนั้น
สวัสดีค่ะ ก็ตกใจอะค่ะ เพราะว่าไม่คิดนะคะ เพราะว่าเยติเขาเป็นคนดีมาก
ครับ
ขี้กลัว
ขี้กลัวด้วย
ขี้กลัวด้วย
ครับ
วันนั้นก็ไม่สบาย
โอ้
<laughs> พอทราบข่าวก็เป็นไมเกรน
ย ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะเรียกร้องนะคะ
อยากจะเรียกร้องยังไงบ้างครับ
ค่ะ ให้ช่วยติดตาม ว่าแกอยู่ที่ไหน
อืม
เป็นตายร้ายดีอย่างไรอะค่ะ ขอให้ ท่านผู้ใหญ่ ช่วย ติดตามให้ด้วยอะค่ะ
ครับอ๋อครับอ่ะคุณพี่ฮะชื่อแนะนำนิดนึง
อ่า อ่าชื่อรู้จักกันในนามเจ๊ไก่นะคะ
เจ๊ไก่เจ๊ไก่
ค่ะเจ๊ไก่อ่างทองแต่ก็มัน เป็นเพื่อนเฮสีมานานรู้ว่าเฮสีนี่เป็นคนยังไงแกเป็นคนมีอัธยาศัยดีมากค่ะ
อืม
คือไปในกลุ่มเสื้อแดงเนี่ยไม่มีความรุนแรงเรื่องกับ
ไม่รับความรุนแรงอยู่แล้วใช่
ของเฮียสี ไม่เลยค่ะเฮียสีจะเป็นประเภท ผู้ให้มากกว่านะคะ
อืม
คือไปที่ไหนก็จะเห็นแกจะไปแจกข้าวแจกอาหารเลี้ยงตลอดเลยค่ะเพราะว่าวันนั้นพอได้ข่าวก็ตกใจเพราะว่าไม่คาดคิดว่าเฮียสี่จะมีส่วนในเรื่องความรุนแรงนะคะ
ครับ อืม
ก็เลยไม่คิดค่ะก็เลยรีบรีบวิ่งไปหาแฟนแฟนเฮียสี่ก็ถามดูว่าเขาก็เล่าเหตุการณ์ว่าเป็นยังไงแต่ว่าจริงๆแล้ว บอกตรงๆว่าเฮียสี่เป็นคนดีค่ะ
ครับ
ไม่รุนแรงแล้วก็อยากจะขอร้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะช่วยติดตามด้วยนะคะเพราะว่า อยากทราบว่าเฮียสี่อยู่ที่ไหนสบายดีไหมแล้วก็ อยากทราบว่าที่มาจับเนี่ยไม่ทราบว่าเรื่องอะไรนะคะเพราะว่าทุกคนก็ไม่มีรู้สาเหตุกันมาก่อนว่า
ครับ
มันเรื่องอะไรกันแน่เพราะว่า จากที่ประเมินสถานการณ์เนี่ยเฮียสี่แกไม่ใช้ความรุนแรงอยู่แล้วค่ะ
ใช่
นะคะขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเรื่องนี้ด้วยค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นมือเสิร์ฟทำอาหารอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะ
สนิทกับเฮียสีแล้ว
ไป จะ ทำอาหารไป
ครับ
ไหนก็ต้องไปกับเฮียสี่อะค่ะทำอาหารเลี้ยงทุกอย่าง
ครับ ครับ ครับ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยฮะฝีมือนะฮะ
เอ่อ
เฮียสีเคยพูดไหมว่าตุ้งจะทำอย่างโน้นอย่างนี้มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนะฮะคือเฮียสีเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
แกเป็นคนดีมาก
มีความห่วงใยว่าถ้าพี่น้องเรามีประชุมมีนัดหมายอะไรกันเนี่ยเกรงว่าจะไม่มีอาหารการกิน
ใช่
ใช่
ไปทุกครั้ง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะทุกครั้ง
ล่าสุดนี่ไป ที่ไหนกับเฮียสีฮะที่ไปแจกอาหารนะ วัดสระแก้ว
วัดสระแก้ว
วัดสาแก้ว
ไหว้สักแก้วทำอย่างเดียวค่ะ
ไปทำอย่างเดียวอ๋อ
ทำให้ส่งไปแล้ววันนั้นจะไม่ได้ไป
ครับพูดเสียดาย
รีบไป
จ้ะ
เสียดาย
รีบไปเลี้ยง
ครับ
จ้ะ
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้สึกว่าเพื่อนๆเราทุกคนนะฮะ มีข้อสงสัยนะฮะท่านโทษนะฮะ มีข้อสงสัยมีข้อระแวงสงสัยถึงผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองนี้ว่า กรณีเข้ามาจับกุม เฮียสี่หรือคุณณรงค์ นะฮะ ว่า ข้อหาอะไร เพราะเท่าที่เรารู้แต่ละคนนะฮะคนใกล้ชิดของเฮียสี เฮียสีไม่เคยจะมีความรู้สึกว่าใช้มาตรการรุนแรง
ใช่ค่ะ
เฮียสีเป็นคนดีฮะท่านผู้ชมครับเพราะเราสัมผัสเรารู้ว่าทุกกิจกรรมเขาเป็นห่วงเป็นใยว่า จะมีอาหารการกินหรือไม่ แต่วันนี้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศมีข้อระแวงสงสัยว่า คุณนะฮะใช้มาตรการในการจับกุมไปครั้งนี้โดยไม่แถลงอะไรเลยเนี่ยฮะทุกคนก็อึดอัด เราประชาชนคนไทยมีสิทธิ์ที่จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าวันนี้เรามีมาตรการในการยื่นหนังสือไปที่ไหนบ้างครับ จุดแรกที่เราไปยื่นหนังสือที่ไหนบ้างครับ
อ๋อค่ะก็ไปยื่นที่ UN นะคะ
ที่ UN นะฮะ
พอยื่นที่ UN เสร็จสถานทูตเขาก็รับไว้ พอรับไว้ก็เขาก็แนะนำว่า แล้วก็รับเรื่องตามขั้นตอนเนี้ยก็เขาก็บอกว่าให้ไปที่มทบ11ได้
ครับ
ไปเยี่ยมได้ไปขอเยี่ยมเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็เลยเดินทางกันไปที่มทบ11แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบอะไร
ไม่ได้รับคำตอบ
ค่ะก็ยัง ออกมาพูดเจ้าหน้าที่ออกมาพูดว่ากำกวมอยู่อะค่ะ คือหมายถึงไม่บอก
ไม่รู้พิกัดชัดเจนว่าอยู่ไหนกินอยู่อย่างไร
ใช่ ใช่ค่ะเขายังบอกว่าให้รอแถลงข่าวอย่างเดียวเราก็บอกว่าแล้วแถลงข่าวเมื่อไหร่เขาก็บอกว่ารออีก7 วันเกี่ยวกับเรื่องของการกักกุมตัวเขามีสิทธิ์ที่จะควบคุมตัวอยู่ภายใน7 วันของมาตรา44อะค่ะ
ครับ
เราก็เลยอยากมาขอเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเฮียสี่ที่แบบว่า จริงๆท่านเป็นคนที่แบบว่าช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยเยอะมากเลยค่ะเพราะว่ามีอะไรแกก็มาแบ่งปัน
ใช่
แกเป็นคนดีจริงๆอะค่ะก็เลยอยากให้พี่ๆผู้สื่อข่าวช่วยติดตามเรื่องตรงนี้ให้ด้วยอะค่ะ
ครับ ครับ ครับอีกท่านนะฮะวันนี้ถ้าพูดได้อยากจะเรียกร้องอะไรบ้างครับ
ก็อยากจะให้ แถลงข่าวอะค่ะไวๆว่าเฮียซีอยู่ที่ไหน
ครับ
ค่ะ เพราะว่าพวกเราเป็นห่วง มีโรคประจำตัวความดันสูงด้วย ค่ะ
ครับเจ๊ไก่ฮะวันนี้อยากจะเรียกร้องทางผู้รับผิดชอบบ้านเมืองวันนี้พูดเลยฮะ
คืออยากจะเรียกร้องว่าการกระทำใดๆก็แล้วแต่นะคะขอให้ สืบเขาเรียกว่าอะไรนะคะสืบข่าวให้แน่จริงแน่ชัดจริงๆสักหน่อยนะคะเพราะว่า เราคิดว่าเฮียสีไม่ได้เป็นคนรุนแรงค่ะ
ครับ คุณพี่ครับ อยากจะเรียกร้องให้ทางการเข้าแถลงหรืออยากจะแจ้งอะไรบ้างครับ
จ้ะ ให้แจ้งที่อยู่เฮียสี่ว่าอยู่ตรงไหนยังอยู่หรือเปล่าพวกเราเป็นห่วงทุกคนค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็เป็นความรู้สึกเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ข้อหนึ่งอยากจะเรียกร้องก็คือว่ากรุณานะฮะแจ้ง แถลงการหรือ จะทำยังไงก็ได้นะฮะให้พวกเราทุกคนได้ผ่อนคลายได้สบายใจว่าเฮียสี คุณณรงค์นะฮะอยู่ที่ไหนกินอยู่เป็นยังไงมีชีวิตอยู่หรือไม่ นี่คือพี่น้องประชาชนที่จังหวัดอ่างทองและเพื่อนๆอยากจะเรียกร้องนะครับว่าผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในการจับกุมครั้งนี้นะระบุมาเลยฮะว่า ข้อหา สถานที่จับกุม และเราสามารถที่จะพูดคุยและติดต่อฝ่ายกฎหมายทนายเข้าไปให้การช่วยเหลือได้ด้วยนะครับนี่คือเป็นเสียงสะท้อนจากเพื่อนๆพี่น้องเราที่จังหวัด